สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับมันมี เรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งวันนี้นะครับหลังจากที่ ประเทศไทยเรานะครับรับแรงงานต่างชาติ ฟรีวีซ่าบ้างอะไรบ้าง นะครับทำให้ แรงงานต่างชาติ พม่าลาว นะครับเขมร เข้ามาอยู่เป็นแรงงาน ในประเทศไทยเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ มาสร้างปัญหาให้กับประเทศไทย และประชาชนคนไทยผู้ใช้ชีวิต ปกตินะครับแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับ กลุ่มแรงงานผู้ที่เขาตั้งใจทำงาน อย่างสุจริต นะครับผม ไม่ อยู่แบบ แรงงานที่ มีคุณค่า อยู่แบบตั้งใจทำมาหากิน แต่ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ ไปตั้งแก๊งนะ นะแก๊ง ลักแก๊ง อาร์ ยู เค แก๊งอะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็หลายๆกลุ่มนะครับ มาสร้าง มาโชว์กล้ามดากพูดง่ายๆขอพูดไปสุภาพนะอย่างไอ้ตัวนี้ครับ มาฟังด้วยกันนะครับว่ามันพูดว่าอย่างไร
Okay. ငါဖော်လို့ချတာ Woo! As Christ twelve forty omega so စဖို့လို့ချတာစဖို့ချတာ Woo! As Christ four စဖို့လို့ချတာ Woo! K စဖို့ချတာစဖို့ချတာ Christ four four sorry call sort four and call sort four. Okay. ငါဖော်လို့ချတာ Woo! As Christ twelve forty omega so စဖို့လို့ချတာစဖို့ချတာ Woo! As Christ four စဖို့လို့ချတာ Woo!
Hey! Support Jara! Support Jara!
ครับผมก่อนที่จะไปฟังคำแปลว่าไอ้ตัวนี้มันพูดว่าอย่างไรนะครับ ขอขอบคุณเจ้าของเพจ เพจที่จะขึ้นให้ดูนี่นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคำแปลภาษาเป็นภาษากะเหรี่ยงพม่าเนาะแล้วก็ขอบคุณต้นคลิป มุมมองเพื่อนบ้านด้วยนะครับคลิปนี้เราต้องแชร์เนาะเพราะว่า ต่อไปอ่ะมันจะเล่นใหญ่นะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นแก๊งไปแล้วนะนะครับเพื่อเตือนสติเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่เข้ามาดูคลิปผมว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ย ที่ไปคอมเมนต์ที่มุมมองเพื่อนบ้านเขาก็บอกว่า ถึงหูตมแล้วนะครับเรื่องพวกนี้นะครับพวกที่อยู่แก๊งสวนหลวง แก๊งลัก ลักแก๊ง อาร์ ยู เค แก๊งนะครับผม ก็ถึงหูตมเขากำลัง เฝ้ามองติดตามอยู่นะครับถ้าเกิดมันสร้างความเดือดร้อนเมื่อไหร่ก็จะ จัดทันทีนะครับผม เดี๋ยวมาฟังคำแปลนะครับคำแปลผมขึ้นไว้ให้ดูอยู่ ในคลิปก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ เพจนี้เขาบอกว่าคนบางคนคิดว่ากูอยู่ไทย เดินตลาดพม่าในไทยร้าย ถ้าไม่พูดพม่าไม่มีใครจับได้ ก็เผอิญเนี่ยเขาบอกว่าแอดมินเพจเนี้ย รู้จักคนเยอะนะครับสมัครพรรคพวก ชาวกะเหรี่ยงที่เป็นคนดีๆเขาเลยแปลให้นะครับเขาแปลให้ว่าไอ้นี่มันพูดว่ายังไงนะครับ นะครับเขาบอกว่ามันพูดว่า <coughs> ภาษากะเหรี่ยงสายหนึ่งนะครับภาษากะเหรี่ยงสายหนึ่งของพม่าเนาะ เอ่อเอ่อไม่ใช่กะเหรี่ยงฝั่งแม่สอดนะครับมันเป็น มันบอกว่ามันอยาก เอ่อมันดูถูกผู้หญิงไทยอ่ะมันอยาก yes สาวไทยมันพูดอย่างเงี้ยนะครับขออนุญาตนะครับ yes ไม่นะครับขอขอขอพูดคำว่า yes แล้วกันเนาะแถมยังชักชวนให้พวกกลากแบบมันนี่นะครับให้เข้ามา สาวไทยด้วยนะครับเอ่อให้มาแล้วก็บอกว่านี่ให้สมัครพรรคพวก ช่วยกันแปลนะครับเจ้าของเพจก็บอกว่านะครับเขาก็ตามหาตำรวจตมว่าทำอะไรกันอยู่นะครับเจอคนแบบนี้ พิกัดอยู่ที่ตลาดบางบอนครับตะโกนเสียงดังลั่นตลาดเลย ก็บอกว่า ข่าวเขาบอกว่าตลาดบางบอนเนี่ย มีแม่ค้าพ่อค้า เป็นชาวต่างชาติเยอะมากเขาบอกมีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นคนไทย นะนอกนั้นเป็นคนต่างชาติทั้งหมดเลย มันตะโกนประกาศศักดาลั่นตลาดเลยครับไอตัวตึงตัวเนี้ยไอตัวเฮี้ยเนี่ยนะครับผมตัวเนี้ย จำง่ายครับนะครับจำง่าย จัดมาเลยนะครับถ้าเจอที่นู่นจะจัดมัน นะมันบอกว่าจะจะตามล่าสาวไทยมันมาดูหมิ่นหญิงไทยนะเนี่ยดูอีกทีหนึ่งนะครับจำง่ายครับมันสักมีรอยสักที่คอนะครับ ดูหน้าตามก็กวนส้นตีนแล้วครับดูดิ นะดูทรงมันห้าวๆนะ เนี่ย ห้าวๆให้มันไปเฝ้ารากมะม่วงดีไหม นะ ช่วยจัดมาหน่อยนะครับไอคนเนี้ยจำง่ายๆครับ เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นหนึ่งในสมาชิก แก๊งลักแก๊งที่อยู่ที่ไปรวมตัวกันที่สนามเอ้ย สวนหลวงรเก้าเลยนะนะข่าวเขาบอกว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งไอ้ตัวเนี้ย ในสมาชิกแก๊ง เอ่อลักแก๊งอ่ะ ที่ไปรวมตัวคือที่สวนหลวงรเก้านะครับมีคนยืนยันว่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ต่อไปไอ้กลุ่มที่ว่าเนี่ย รวมกับไอ้ตัวเนี้ย มันต้องสร้างความเดือดร้อนให้กับ ประเทศไทยเราแน่นอนนะครับช่วยไปจัดมันไวๆหน่อยนะครับเจอที่ไหนจัดมันเลยนะครับนะครับแล้วท่านมีความเห็นเป็นอย่างไรนะครับ ชาวต่างชาติมากลางมาโชว์กล้ามดาก อยู่เมืองไทยเราเนี่ยเริ่ม เอาเริ่มเหิมเกริมนะครับ มันคิดว่า เป็นบ้านมันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะนี่ครับดูทรงมันนี่นี่ดูมาดมัน ดูทรงมันเหิมเกริม กวนส้นตีนด้วยนะครับเนี่ยดูหน้าตามันนี่ นะครับดูบางบอนนะครับคนบางบอนทำอะไรกันอยู่ ตลาดบางบอนนะครับแถวเนี้ย ก็บอกเยอะเลย ทุกตลาดทุกที่ ในประเทศไทยเรานี่แรงงานต่างชาตินี่ คนที่เขาอยู่ดีๆตั้งใจทำมาหากินนิสัยดีก็เยอะนะครับแต่เจอเจอตัวแบบนี้ มันพลอยจะทำให้ แรงงานทั่วๆไปที่เขาตั้งใจทำมาหากินเดือดร้อนไปด้วยนะครับ ต้องจับส่งมันกลับบ้านไปให้มีนองไลน์ คุยกับมีนองไลน์นะครับไอ้พวกเนี้ยนะครับ ส่งมันกลับบ้านครับอย่าให้มันอยู่นะ คัดหน่อยนะครับผู้ว่าจ้างนายจ้างต้องคัดหน่อย นะ จับมันส่งไปให้เดี๋ยวมันเป็นทหารเขาบอกพวกกลับไปเนี่ยมันไม่ต่อพาสปอร์ตให้ด้วยนะ รัฐบาลพม่าบอกไม่ต่อพาสปอร์ตนะเขาบอกกันคนหลั่งไหลออกนอกประเทศกลับไปก็คือเป็นทหารอย่างเดียวไอ้ตัวเนี้ย ให้ไปให้มันไปคุยกับคนบ้านมันนะ นะ ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเริ่มเหิมเกริมแล้วนะครับ บางสายบางข่าวก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เขาเห็นแล้ว จับตามองอยู่เมื่อไหร่มันทำกระทำความผิด โดนเล่นแน่นะครับโดนจัดแน่ จับส่งกลับ นะครับ ประเทศ ต้นทางให้ไวนะครับคนพวกนี้ นายจ้างท่านใดที่จะรับลูกจ้างเข้ามาก็ดูนิสัยใจคอมันด้วย นะถ้าไม่ตั้งใจทำงานมีนิสัยแบบนี้ แจ้งเจ้าหน้าที่เลยครับ นะส่งกลับเลยเลิกจ้างมาเลยนะเลิกจ้างมาแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ส่งกลับ ว่าไอ้ตัวแบบเนี้ย ไปทำตัวนิสัยไม่ดีไปร้องตะโกนกลางตลาดเลยนะครับเนี่ยตะโกนเสียงดังลั่นเลยในตลาด นะ เนี่ยไอ้กลุ่มเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งในสมาชิก ลักแก๊ง ที่อยู่สวนหลวงรอเก้านะครับไอ้ตัวเนี้ยจำง่ายครับคอมันเห็นไหมมีรอยสักนี่ นะครับ แถวบางบอนเนี่ย ใครอยู่บางบอนจัดมาหน่อยมันไปอยู่แถวไหนคนเนี้ยคนแบบนี้อย่าให้มันอยู่ในเมืองไทยนะครับ เป็นอันตรายนะครับ มันยังจะมีอีกหลายๆเคสนะครับที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทย เพราะว่าประเทศไทยเรา ฟรีวีซ่า ทั้งนักท่องเที่ยว ทั้งผู้ใช้แรงงานมาถูกกฎหมายบ้างไม่ถูกกฎหมายเยอะแยะเลยนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ